สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ เราก็จะมา เพื่อนๆนะครับ ไปดูร้าน ซ่อม กล้องถ่ายรูปเนาะของเมืองพัทยากันนะครับ ก็ดูจากค้นหาจากอินเทอร์เน็ตเนาะแต่ครั้งที่แล้วไปที่ตึกคอมก็ไม่มีร้านไหนรับซ่อมเลยเนาะก็เลยค้นหาจากอินเทอร์เน็ตก็เลยได้เจอหนึ่งร้าน เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้ดูด้วยว่า กล้องถ่ายรูปของเราอ่ะมัน มีปัญหาเนาะก็คือ1มันมีหน้าจอเนี่ยร้าวนะครับ แล้วก็กดชัตเตอร์ไม่ได้ กดถ่ายรูปไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็เลยจะเอาไปซ่อมซึ่ง กล้องตัวนี้นะครับ เราเดี๋ยวให้ดูกล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง Nikon นะครับ D80 ก็คือเป็นรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ก็ 10 กว่าปีแล้วแหละ 10 กว่าปี ที่ใช้เข้ามานะครับ แล้วก็ สภาพก็ถึกทึนแข็งแรงดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือหน้าจอตรงนี้นะครับร้าวเนาะแล้วก็การกดชัตเตอร์ของเขาไม่ได้นะครับ ก็ใช้งานเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วแหละ แต่ ครั้งนี้ที่เอามาให้เพื่อนๆดูก็เพราะว่าเราอ่ะ จะเอาไปซ่อมเนาะแล้วก็ยังไม่รู้นะว่าช่างเขาจะประเมินราคาเท่าไหร่ในการซ่อมหรือจะซื้อใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้ที่จะให้ข้อมูลเราได้เพิ่มเติมเนาะและเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านซ่อมกล้องกันนะครับ แล้วก็จะได้ไปสอบถามอาการของเขาแล้วก็จะได้ประเมินราคาดู แต่ถ้าอยากได้ใหม่ก็คืออยากได้ Nikon 3500 นะที่มันเล็กๆเบาๆหน่อย ก็เป็นรุ่นเก่าเหมือนกันแต่ก็คือใหม่กว่าเจ้านี้อยู่เจ้านี้ก็จะเป็นรุ่นปู่แล้วแหละ นะครับแต่สภาพเขาก็โอเคอะสภาพเขา ครับผม
ตัวนี้เปิดนะครับ ดึงมา
ครับ
ทางนี้จะเป็นเปิดกล้อง
อ่ะ
ตัวนี้ มองเห็นไหมกล้อง
มองเห็นครับ
อันนี้จะเป็น auto นะครับ
ครับ
ถ้าตั้งตัวนี้ ถ้าแสงไม่พอ
อืม
ถ้าแสงไม่พอมันจะขึ้นเอง
ครับตัวนี้อัตโนมัตินะ
ครับ auto
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวก P P นี่ก็หมายถึง auto เหมือนกัน แต่ว่าแฟลชมันจะไม่ขึ้น
อืม ครับ
เรากดตัวนี้เอาครับ ตัวนี้เอา
อืม
M เหมือนกัน M นี่ก็คือเราตั้งค่าเอง พวก
ครับ
หน้าพวกความไวชัตเตอร์
ตัวนี้ก็คือเรียบร้อยดีเนาะที่ลุงทำมา
ปิด เรียบร้อยครับ
มันขึ้นหมดละ
ตัวนี้ก็คือ F F ก็คือ F stop หน้ากล้องครับตัว F ปรับตัวเลขตัวนี้
ครับ
ปรับสว่าง ปรับมืดอะไรพวกนั้น
อืม
แต่จริงๆเราใช้ตัว P
ออโต้หรือตัวพี
ถ่ายออกมามันจะพอดี นะครับ ตัวนี้ไม่ได้
ยังไม่ได้ใส่ไอ้เนี่ย
การ์ด
การ์ดไม่เป็นไรครับลุงถ้างั้นลุงอธิบายนี่ก็ได้ไอ้ตัวที่เราซ่อมไป
เอามา ครับ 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 ก็คื
ที่ลุง
อทำจอครับ
ทำจอใหม่เออ
เปลี่ยนจอ แล้วก็ล้างเลน
หลังเลนที่มันเป็นไอ้อะไรนะเชื้อรา
แล้วก็ แล้ว control ชัตเตอร์
ครับผม
ที่มันค้างขึ้น error ครับ
ครับผมตัวนี้
เอาอันนี้เดี๋ยวผมเอาการ์ดผมลอง
ลองเลยใช่ไหม
ไม่ได้
เออ
นี่ก็คือคว่ำลงนะครับใส่ได้อยู่นะ
อืม ครับผม
แต่ถ้าหงายขึ้นนี้ไม่ได้นะครับต้องคว่ำลง
อืม
คว่ำลงคือมันจะโชว์ตรงนี้ อันนี้ก็จะลองถ่ายดู อันนี้จะเป็น auto
เออชัดขึ้นกว่าเดิมแล้ว
ครับสว่าง
แตกเป็นลายงานเลยตอนแรก
ทางแสงสว่างมันจะปรับเองของมันนะ มันจะปรับ
อืมอ๋อ
อันนี้คือ
ออโต้
ใกล้ไกล ใกล้ไกลก็คือเวลาเราปรับซูมอะครับ ปรับซูมใกล้ไกลอะหมุนตัวนี้เนาะ
ครับผม โอเคตัวนี้เรียบร้อย
แต่ถ้าตัวนี้
ตัวนี้บล็อก
คือ M นี่หมายถึงเราปรับโฟกัสเอง หมุนหาความชัดเองอะไรเงี้ย แต่ถ้ามาตัวนี้มันจะหาให้เองครับ หมุนตัวนี้มา
แต่มาตัวนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมลุง
ใช้ได้ปกติหมดครับครับไม่เป็นไรไม่ต้องไปกังวลมัน
เออ กลัวมันจะ ตัวนี้ยังเป็นอัตโนมัติใช้ได้อยู่
ครับครับก็แค่นั้นแหละ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ